สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับคลิปนี้รวบรวม3พระคาถาสุดเด็ดด้วยกันในการที่จะขอความโชคดีจากต้นไม้มงคลนะคะขอทรัพย์ขอเลขขอโชคลาภ นะคะก็ด้วยการบอกเล่าจากคุณลูกค้านะคะที่พินิจทำไม้มงคลมากว่า 20 ปีนะคะเป็นต้นไม้มงคลพร้อมกับพระคาถา3พระคาถานี้รวบรวมมาแล้วว่า ดีนะคะสวดแล้วเป็นมงคลขอความโชคดีจากต้นไม้เช่นต้นกวักมรกตเศรษฐีรวยไม่เลิกเศรษฐีวินสันรวยล้นฟ้านาคราชนะคะก็จะมีหลายพระคาถาด้วยกันแต่ที่รวบรวมมาในวันนี้3คาถานี้คือสุดเด็ดเลือกตามจริตของเพื่อนๆในการที่จะใช้นะคะ หากเพื่อนๆมีต้นไม้มงคลอยู่แล้วก็ให้เลือกคาถา1ใน3นี้จะเป็นคาถาไหนก็ได้ตามจริตของเพื่อนๆนะคะก็จะใช้ในการขอความโชคดีจากต้นไม้มงคลมีคาถาบูชาเงินคาถามหาลาภคาถาเสริมทรัพย์เป็นคาถาโบราณที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ สามารถสวดภาวนาได้ไม่จำกัดเวลานะคะคาถามงคลต้นไม้มงคล ผู้สวดคาถาคิดดีปฏิบัติดีขยันทำงานยึดมั่นความดีก็เป็นมนุษย์มงคลนะคะ3มงคลตัวนี้คิดนึกคิดสิ่งใดก็ขอก็ประสบความสำเร็จนะคะก็มาดูกันเลยนะคะ3พระคาถานี้พี่นิดได้รวบรวมรายละเอียดคำสวดเอาไว้แล้วก็เลือกตามที่เพื่อนๆจริตของเพื่อนๆก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอยู่กับต้นไม้มงคลสวดพระคาถามงคลเสริมหน้าที่การงานการเงินเจริญรุ่งเรือง3คาถามหาเศรษฐีสวดแล้วรวยผู้ที่ต้องการโชคลาภเงินทองเพิ่มพูนคูณทวีให้สวด3พระคาถานี้ คาถาแรกคาถาบูชาเงินทอง ให้ตั้งนะโม3จบ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพเสน่หาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ จะท่อง3จบ5จบ7จบหรือมากกว่านี้ก็ได้ยิ่งท่องมากยิ่งเป็นสิริมงคลเป็นของโบราณใช้สวดภาวนาเป็นประจำจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองบังเกิดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนคูณทวี คาถาที่สองคือคาถามหาลาภให้ตั้งนะโม3จบแล้วท่องนะมามีมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวาระชะตังวามะนีวาทนังวาพีชังวาอัฏฐังวาปัฏฐังวาเอหิเอหิอาคัจฉายะอิติมีมานะมามิหังคาถามหาลาภนี้ใช้สวดภาวนาเป็นประจำก็จะเกิดบังเกิดโชคลาภราวปาฏิหาริย์ คาถาที่3คาถาเสริมทรัพย์ คาถาเสริมทรัพย์เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ใช้สำหรับสวดภาวนาก่อนนอน3จบ ตื่นเช้า3จบ เวลาใส่บาตรจบขันข้าวอีก1จบ แล้วให้ระลึกถึงพระศรีรัตนตรัยและพระปัจเจก โพธิสัตว์เจ้าอย่าได้เว้นนอกจากนั้นว่างเมื่อไรท่านก็ให้ท่องเมื่อนั้นจะบังเกิดโภคทรัพย์อย่างมากมาย ให้ตั้งนะโม3จบแล้วท่อง พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมจะท่อง3จบ5จบ7จบ หรือยิ่งท่องเยอะก็ยิ่งเป็นมงคล ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีหมั่นสวดมนต์ภาวนาท่องพระคาถาอยู่เป็นประจำโชคดีทุกท่านค่ะ